เฮลโล่แบตเทนเทคแฟนแอนแอร์เวชชั่นอฟิเชียลนาร์โดสยินดีต้อนรับกลับสู่แบงกอกแบตเทนเทควันนี้เมื่อดำดิ้งเข้าไปในหัวข้อที่คาดหวังอย่างมากคือการแทนที่ F สิบหกของแคนาดา403สควอเดอรอนเราจะเดินผ่านการดำเนินการนี้การเลือกสรรและทำไมมันสำคัญสำหรับกองทัพอากาศทั่วโลกเข้ามาเราได้รับเวลา20นาทีภายในห้องแรกบางบริบท The 403 S Quadron, known as the City of Calgary, has flown the CF-18 Hornet, Canada's F-18 variant, since the early 1980s. The Hornet is a multi-role fighter, from ground attack to air defense. However, its aging maintenance costs are climbing, capability gaps are appearing, and the global fight for air supremacy is heating up. That sets the stage for the next airframe. เลสท็อปคอนเทนเดอร์ทรีเมเจอร์เจสอาร์อินเดอะรันนิ e, ่งล็อกฮีทมาตินเอฟสามห้าเอไลนิ่งไอไอสตีวี่ห้าเจนไฟเตอร์วิดแอดวานซ์เซนเซอร์ซักเจเอสสามสิบเก้าไกรเพนเอฟคอสเอฟเฟกตีฟสี่จุดห้าเจเนเรชันไฟเตอร์วิดโลว์ไลฟ์ไซเคิลคอสโบเออินเอฟเอหนึ่งแปดเอเอฟซูเปอร์ฮอนเนตซิมิลาร์แฟมิลี่ทูซีเอฟหนึ่งแปดเอเชียทรานสิชันไฮเออร์เพโลดอีช้าสิตสเตรน The F 3 5 offer cutting edge tech, Gripen offer cost effective performance and super h o r n e t give Asia integration. Less b r e a k dose down. F 3 5 A Pro Steel sensor fusion, digital backbone, network centric warfare. Cons high acquisition cost, เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายดอลลาร์100 M p a g e t l o g i s t i c demand, maintenance intensity. Gripen E F Pro lower cost. เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายดอลล่าร์แปดสิบห้าเอ็มอิสออฟเมนเทนแนนต์ชอตเตอร์เทอร์นาเรล์เรเลยแวนอินเอสองแอดเอนไวน์ออนเมนต์คอนส์โนสตีลสมาร์เทอร์เวบปอนเพลโลดซูเปอร์ฮอนเนต์โปรแชร์อินฟราสตรักเจอร์ทวินเอนจินเรลามบิลิตี้ลาร์เกอร์อินเทอร์เนลฟลูเอลไซเซิร์เบิร์นเวบปอนเบย์คอนส์โนสตีลไลท์ไซเคิลคอสไฮเออร์แดนไกรเพนเลสตีวีแดนเอฟสามสิบห้า 403 Squadron is assessing several criteria. 1. Mission Compatibility Arctic Defense NORAD interoperability Expeditionary o Inter Exped f 2. Interoperability with U.S. and NATO p a r t n e r especially for NORAD 3. Affordability, a balance lifecycle cost, not just purchase price 4. Industrial benefit Canadian job offset sovereignty แดนมิกส์ให้พวกเขาเป็นสายพันธุ์เฉพาะรักษาความสามารถโดยไม่ทำลายงบประมาณฟิวเจอร์แคนาดาได้ทำการประเมินไฟล์และวางแผนสำหรับต้นไม้ตัวชี้วัดต้นแรกแนะนำว่า F สามสิบห้าอยู่ในจุดสูงสุดบนเหล็กและผนังการรวมตัวแต่ความกดดันของงบประมาณก็เป็นจริง The Great Plains Wide Models โชว์คุณค่าที่แข็งแกร่งและรวดเร็วทันทีน่าสนใจแพ็กเกจขนาดเล็กเจ็ดพัน The Super Hornet เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัย แฟมิลี่เอเทรนนิ่งพาดแอนนอลคาปาบิลิตี้ทรีซีนาริออสอาร์พอสิเบิลเอฟสามสิบห้าวินแคนาดาจอยเอลิทสตีลคลับไฮคอสบัตท็อปเทียร์เรดินเอสไกรเพนวินบาลานซ์โซลูชันวิดโลเคอล์พาร์ตเนอร์ชิฟแอนด์นิมเบิลฟลีซิบิลิตี้ซูเปอร์ฮอนเนตวินคอนติเนียตตี้เรลิบิลิตี้แอนด์โลเวอร์อินเตกรชันไรส์อิชพาดบีนดิเฟอเรนซ์จีโอ politically แอนด์อินดัส trial implication ไวชูดยูแคร์เวล S It s h a p e future defensive posture. It i n f l u e n c e the global fighter market, signaling regional military on whether to go still or not. It impacts Canada's defense industrial base, potential for gripe production or F-35 contribution. Ather nations are watching, ready to adjust their own procurement strategy depending on what Canada pick. To wrap up, The 403 S-Quadron Phase A Classic Capability vs. Cost Challenge, The F 3 5 deliver unmatched performance, g r y p e n o o f e f e r cost-effective flexibility, s u p e r h o r n e t play to existing strength. It l o v e to hear you r take what w o u l d you pick and why. Drop a comment below if you enjoy the breakdown. Hit like and subscribe for more in-depth defense aviation and BattleTech style analysis from Bank g o k BattleTech. Thanks for watching. You'll see you in the next mission.